กับสวัสดีค่ะแม่ตุ๊กสายใจเซ็กรีอัสเบียร์ฝรั่งขี้นก by แม่ตุ๊กวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูการเพาะเมล็ดน้อยหน่าจากเมล็ดนะคะใครที่ชอบกินน้อยหน่า เพื่อนๆเลือกสายพันธุ์ที่เราชอบและเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เอาไปผึ่งตากแห้งนะคะประมาณให้เป็นสีน้ำตาลเมล็ดเป็นสีน้ำตาลนะคะเหมือนเมล็ดกาแฟนะคะนี่ค่ะนะคะ สีนี้เป็นสีลักษณะสีกาแฟนะคะกาแฟคั่วอ่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะเอาเมล็ดนั้นมา ทำขั้นตอนต่อไปวิธีนะคะหรืออุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนั่นก็คือ ครีม กระปุกน้ำค่ะ ใส่น้ำไว้ด้วยนะคะจากนั้น เช็ดชู่แผ่นบางๆ3แผ่นนะคะเพื่อนๆเตรียมเก็บไว้ค่ะจากนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะเราก็จะนำมา1เมล็ดนะคะเมล็ดนั้นเราจะ เอามา เพื่อนๆดูนะคะ เราจะเอามาเอาตรงปลายแหลมนะคะมันจะมี2ด้านเพื่อนๆแม่ตุ๊กจะให้ดูนะคะมันจะมี2ด้านนะคะนี่ค่ะ นะคะด้านหนึ่งมันจะมีปลายแหลมๆนะคะเหมือนจะมีรูออกมานะคะเพื่อนๆค่ะนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นะคะเหมือนจะมีรูออกมาเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะเพื่อนๆนะคะเพราะแสงนะคะมันจะมีอย่างนี้แล้วเราก็ทำการหนีบนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะใช้ครีมหนีบค่ะ หนีบให้เขามีลักษณะแตกออกนิดนึงนะ นี่ค่ะก็จะได้เสียงดังแกรกแล้วก็ปากของเขาก็จะเปิดออกจากนั้นเราก็จะโยนใส่ในน้ำนะคะ เราไม่ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะเพราะเขามีลักษณะเบานะเพื่อนๆนะเราต้องมาหนีบก่อนค่ะนะคะหนีบเลยค่ะเพื่อนๆนะคะตรงปลายแหลมนะคะ นี่ค่ะให้เขาแตกหรืออ้าออกนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะพอให้แตกๆออกนะเพื่อนๆนะนะคะไม่เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าวิธีการทำก็ทำง่ายๆค่ะ เราจะมองออกได้ชัดเจนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นอาจจะเห็นแต่มือแม่ตุ๊กเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะให้ดูนะคะเพื่อน นะคะ ก็เราจะไปดูต่อไปนะเพื่อนๆนะ อย่างนี้ค่ะ นะคะ ค่อยๆทำไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือหนีบหมดแล้วนะคะเราก็จะโยนใส่ไปอย่างนี้ค่ะเราจะแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆนะคะ ครึ่งชั่วโมงเราจะแช่ทิ้งไว้นะคะ ถ้าใครใช้เยอะก็ทำเยอะๆแช่น้ำไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะนี่เลยค่ะนะเราจะแช่ไว้ครึ่งชั่วโมงน้ำเปล่าธรรมดานะเพื่อนๆนะ สมมติว่าอันนี้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะนำเช็ดชู่นะคะเพื่อนๆไปชุบน้ำให้พอหมาดๆสักหน่อยนึงนะคะจากนั้นเราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ข้างในนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์ที่เราหนีบนะคะเพื่อนๆค่ะเอาไปใส่ในกระดาษเช็ดชู่ที่เราชุบน้ำไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนะคะเก็บไว้แล้วก็พับค่ะเพื่อนๆนะคะพับ พับ นะคะจากนั้นเราจะนำเนี่ยค่ะไปเก็บไว้ในกล่องนะเพื่อนๆนะ ไปกันเลยค่ะ นี่คือกล่องที่เราจะเก็บนะคะในนี้มีเมล็ดพันธุ์ที่แม่ตุ๊กทำไว้นั่นก็คือถั่วฝักยาวนะแม่ตุ๊กจะทำการเพาะก่อนให้เขาแตกรากเพราะว่าเมล็ดพันธุ์หลายๆอย่างแม่ตุ๊กก็เก็บไว้เองนะคะ นี่อันนี้คือน้อยหน่านะคะเราก็จะเก็บไว้ในนี้เพื่อนๆการเก็บอ่ะเก็บใส่ภาชนะที่มี ไม่ให้อากาศเข้าเพื่อเก็บความชื้นให้ความชื้นเนี่ยสามารถทำให้เขางอกนะคะ ทำให้เมล็ดงอกเราจะเก็บไว้ในนี้นะคะ ประมาณ 20 ถึง 25 วันเขาก็จะเริ่มงอกประมาณ1เซนติเมตรเราก็จะเอามาเพาะไปดูการเพาะของแม่ตุ๊กแล้วนะคะเพื่อนๆที่ทำการเพาะได้แล้ว1เดือนนะไปดูกันเลยค่ะนะคะเราเพาะอันนี้25วันนะ20 ถึง 25 วันจากนั้นเอาไปเพาะใส่ถุงค่ะนะคะเราจะไปดูตรงที่แม่ตุ๊กเพาะกันเลยค่ะเพื่อนๆไปเลยค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆอันนี้แม่ตุ๊กได้เพาะ ได้25วันจากนั้นได้เดือนครึ่งมันก็จะต้นโตขนาดนี้ค่ะเดือนกับ2อาทิตย์หรือ1เดือนเดือนอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆใช้เวลาการเติบโตที่ยาวนานพอสมควรนะเพราะว่ากว่าเขาจะโตเนาะแล้วที่สำคัญนะถ้าใครกินแล้วหว่านลงดินอ่ะ เปอร์เซ็นต์การงอกก็จะน้อยไงเพราะว่าหนึ่งเขามีเปลือกที่แข็งกว่าน้ำจะซึมเข้าเจอแดดก็แห้งค่ะนะไม่มีความชื้นนะคะในเปลือกเขาก็จะไม่งอกนะคะ นี่ค่ะแม่ตุ๊กลองเอามาใส่ถุงนะเพื่อนๆเราทำการงอกจากการแช่น้ำการกระเทาะเปลือกแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ ใช้เวลาในการบ่ม จนกว่าเขาจะเกิดรากแก้วออกมาก็ประมาณ 20-25 วันนะคะแล้วก็มาลงใส่ถุงจากนั้นประมาณ2อาทิตย์ครึ่ง นะถึง2อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะโผล่มาเป็นอย่างนี้ค่ะค่อยๆโผล่เล็กๆน้อยๆเป็นจาวเล็กๆอย่างนี้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยๆมาอย่างนี้ค่ะนะขึ้นมาขึ้นมาอันนี้ก็จริงๆแล้วเพาะพร้อมกันนะเพื่อนๆแล้วยังมีเหลือแม่ตุ๊กก็ไปลงดินเพื่อนๆไปดูตรงดินนะคะ อันนี้แม่ตุ๊กได้หว่านลงดินก็จะงอกขึ้นมาประมาณนี้นะเพื่อนๆนะหลังจากนั้น4 วันแม่ตุ๊กก็จะลงดิน อันนี้ลงดินก็จะช้ากว่าในถุงนะเพื่อนๆนะเห็นไหมคะนะคะเพิ่งงอกออกมาไม่เท่าไหร่เองนะเพื่อนๆเห็นไหม นะคะ นี่ค่ะนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะลองไปทำกันเพาะเมล็ดน้อยหน่าเสร็จแล้วค่อยมาลงดินอย่างนี้เปอร์เซ็นต์การงอกดีกว่าแน่นอนนะคะเพื่อนๆลองไปหาทำดูนะคะ นี่คือขั้นตอนการเพาะเมล็ด จากน้อยหน่านะจ๊ะนะคะ นี่ค่ะ งอกแล้วนะคะ เราก็จะเอาไป ใส่ถุงเนาะนะคะ แยกใส่ถุงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ นี่ค่ะ แข็งแรงแล้วงอกขึ้นแล้ว เราก็จะทำการ ใส่ถุงได้เลยอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไม้ดันขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปใส่ถุงค่ะนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะ เติบโตในถุงเองนะคะเพื่อนๆจากนั้นรอให้เขาได้ฟุตหนึ่งเราค่อยเอาไปลงดินเนาะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ